สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูดานะคะ ดูหน้าตาหนูดานะคะ วันนี้น้องหนูดาจะอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้เขา ดูขอบหูเขานะคะ เป็นสีน้ำตาลนะหูตก หูใหญ่นะคะ ดูสิคะ เหมือนกับ ดูไปดูมาเหมือนบีเกิลเลยแต่ไม่ใช่นะคะ สนมากนะคะ สนมาก เดี๋ยววันนี้จะต้องได้อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำให้นะ เข้ามาดูเด็กในบ้านบ้างค่ะ วันอาทิตย์สีแดงสวยมากเลยสตรอเบอรี่ของคุณยายหมอส่งมาให้นะคะ
พี่ทองครับ พี่ทองครับ
พี่ทองชอบนะคะ ดู <laughs> มีพี่ทองกับเหมียวเล็กนะคะ
เอาพี่ทองเข้าไปนอนอีกแล้ว โอ้พี่ทองยิ่งอ้วนยิ่งเข้าไปนอนในนั้นนะ พี่ทองชอบเหรอครับ โอ้พี่ทองชอบมากเหรอครับ <laughs> ตื่นได้ยังพี่ทอง โอ้ยนอนต่อ โอ้ยผมนอนต่อเหรอครับ กับใครครับ เหมียวเล็ก เหมียวเล็ก เล็ก อู้เหมียวเล็กชอบมากนะ พากันชอบมากค่ะ นี่ ชอบมากเลย อิงก็นอนเบาะนะคะ อิงฟ้า ดูสิคะอ้วนจ้ำม่ำมากนะคะ อิง อิงนี่เบาะอันนี้เอาออกไปข้างนอกแล้วหนึ่งนะคะ
อิงฟ้า อิงฟ้าก็นอนเบาะนะคะ ดูโอ้ยดูหน้าตา
เดี๋ยวก็จะเอาออกไปอีกนะคะ ที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ
อิงก็นอนเบาะเลยอิง
อิงตื่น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 
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ตื่นเร็วๆ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนอนเปสิไม่ต้องลุก นอนอยู่นั่นนะไม่ต้องลุกนะ
มาดูข้างบ้านกันบ้างค่ะ น้องเฮงเฮงนะคะ น้องเฮงเฮง นอน <laughs> นอน เราเรียกว่าอะไรอะ นอนแอ่งนะคะ นอนแอ่ง แอ่งดัดแปลงนะคะ นี่คุณยายหมอส่งมาแต่ว่ามัน เขาขนส่งมามันแตกนะคะ ไม้มันแตกตรงนั้น
ไปบัวไปบัว
ดัดแปลงใช้เอาค่ะ
ใครนี่สีทอง สีทองหรือสีทอง พี่เสือหล่อจังครับพี่เสือ ครับไปบัว ไปบัว เจอรี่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 นอนโอ้โหมีความสุขแล้วลูกโอ้โหเก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลยเจอรี่เก่งจังเลย เจอรี่นั่นนั่นนั่นนอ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 นเออนอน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  นอนลูกนอนนอน อันนี้มันแตกนะคะ มันเลยประกอบไม่ได้แต่ว่า ดัดแปลงมาวางไว้ที่เบาะเด็กๆก็นอนเล่นได้สบายเฉยค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนที่แกะของนะคะ เราไม่มีหลักฐานว่ามันแตก จริงๆมันขนส่งมามันก็แตกนั่นแหละค่ะ มันหักไม้ตรงนั้นนะคะ คุณยายหมอท่านส่งมาให้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอามาให้เด็กๆดัดแปลงเล่นแบบนี้นะ ขอบคุณนะคะ <laughs>
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ